จินตนาการสำคัญอย่างไรในการสั่งจิตใต้สำนึก สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์มาพบกับพวกเราอีกแล้วในช่องทางการเรียนรู้เรื่องของจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคน คราวนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องจินตนาการมันสำคัญอย่างไรกับการสั่งจิตใต้สำนึกของพวกเรา หัวข้อนี้ก็ไม่ธรรมดาเนาะหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เรียกว่าสุดยอดมาก ถ้าใครสนใจเรื่องจิตใต้สำนึก หรือใครก็ตามที่ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการสั่งจิตใต้สำนึกเนี่ยไอ้คำว่าจินตนาการเนี่ยมันมาก่อน มันมาก่อนเพื่อนเลย ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้จินตนาการมันสำคัญกับจิตใต้สำนึกอย่างไร วันนี้อาจารย์จะมาบอกว่าไอ้คำว่าจินตนาการเนี่ยมันมียังไงบ้างและมันสำคัญแบบไหนเนาะก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับคำว่าจินตนาการเราลงย้อนไปถึงนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งที่มีความ ฉลาด ลึกล้ำมากระดับโลกเลยคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนาะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดถึงคำว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นั่นหมายความว่า ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเริ่มต้นจากจินตนาการก่อน มันไม่ได้เริ่มต้นจากความรู้เนาะความรู้สำคัญครับแต่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นั่นหมายความว่า ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ สิ่งต่างๆที่เราเห็นรอบตัวเรา นวัตกรรมต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการสร้างจินตนาการมาก่อนของมนุษย์เนาะแล้วก็มาต่อยอดด้วย know how knowledge การเรียนรู้พัฒนาต่อยอดจนเกิดผลลัพธ์นะครับทีนี้ไอ้คำว่าจินตนาการเนี่ยมันก็เลยถูกนำมาใช้ในหลายๆศาสตร์ในในหลายๆช่องทางในการพัฒนาจิตและกายของพวกเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในประวัติศาสตร์มากมายเนี่ยผู้คนก็อยู่ในเรื่องในโลกของจินตนาการไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามไม่ว่าจะด้าน มูเตลูที่เราเห็นกันทุกอย่างก็ต้องจินตนาการในเรื่องความเชื่อในเรื่องของลัทธิเรื่องของศาสนามันมีจินตนาการเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไอ้จินตนาการตัวนี้ตัวสำคัญและที่สำคัญคือไอ้จินตนาการตัวนี้มันส่งผลในการสั่งจิตใต้สำนึกด้วยวันนี้อาจารย์จะมาบอกว่าไอ้จินตนาการเนี่ยมันสำคัญอย่างไรกับจิตใต้สำนึกและการสั่งจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคนดีไหม พร้อมหรือยังครับเรามาเริ่มกันเลยเนาะในหลักสูตรของการสั่งจิตใต้สำนึกนะครับ Hypnosis Hypnotherapy เนี่ย หมวดหนึ่งที่เราพูดถึงเสมอเราจะพูดถึงเรื่องการ สร้างจินตนาการ การสร้างจินตนาการเป็นหมวดหนึ่งที่ให้ความสำคัญมากในศาสตร์การเรียนรู้ Hypnosis Hypnotherapy หรือการสั่งจิต การสั่งจิตใต้สำนึกเพื่อการบำบัด ทีนี้ไอ้จินตนาการเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพวกเรามักจะพูดมักจะคิดถึงเรื่องภาพถูกต้องไหม ให้จินตนาการแบบนู้นให้จินตนาการแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันเลยเจาะจงไปส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องของการเห็นภาพเป็นหลัก มาเห็นภาพเป็นหลักเนาะ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือหลักหลักๆที่เรามักจะเข้าใจกันเวลาอาจารย์พูดถึงจินตนาการ เวลาเราได้ยินคำว่าจินตนาการปั๊บเราจะนึกถึงภาพก่อน เห็นไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณเรียนหลักสูตรที่ชัดเจนในระดับเอ่อ Hypnosis Hypnotherapy เป็นหลักสูตรมาตรฐานสากลเนี่ยไอ้คำว่าจินตนาการมันไม่ได้เป็นแค่จินตนาการแบบเห็นภาพอย่างเดียวเนาะ จินตนาการจะถูกแบ่งเป็นสองแบบด้วย แบบ visualization กับแบบ imagination แบบคุ้นเคยกับแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วยนะครับ ส่วนภาพด้วยนะนะครับ แต่คุณทราบไหมไอ้จินตนาการจริงๆแล้วเนี่ยมันแบ่งอีก เป็นจินตนาการตามอายตนะทั้งห้าของเราด้วยในหลักสูตรการเรียนรู้ที่ถูกต้องเนาะอาจารย์ใช้คำนี้เลยนะในหลักสูตรการเรียนรู้ที่ถูกต้อง จินตนาการมันจะถูกแบ่งไปอีกตามอายตนะหรือ ช่องทางที่เราได้รับรู้อีกห้าช่องทางครับเห็นไหมนะครับมีอะไรบ้างหนึ่ง รูปก็คือภาพเนาะสองรสคือการลิ้มรสเนาะสาม รูปรสกลิ่นการได้กลิ่น สี่เสียงการได้ยิน และห้าการสัมผัสเห็นไหมครับจินตนาการมันมีทั้งห้าช่องทางนะครับมันไม่ใช่แค่ภาพอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จินตนาการตัวเนี้ยถ้าเราเรียนเชิงลึกเราจะรู้ว่ามันจะมีทั้งห้าช่องทางคืออายตนะทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เวลาเราเรียนหลักสูตรแบบนี้เข้าใจเชิงลึกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้คุณจะเห็นว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตเชิงลึกจริงๆ นะครับมันไม่ได้เป็นการพูดลอยๆหรือการแบบให้คุณจินตนาการให้คุณหลับตาให้คุณจินตนาการอย่างเดียวเนาะ นะครับวันนี้จะไม่พูดตรงนั้นเลยอันนั้นก็ไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองไอ้ที่หลับตาและจินตนาการเนี่ยให้คุณนึกภาพตามเนี่ยอันนี้ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันได้จริงแต่มันแค่หนึ่งในห้าของจินตนาการแบบจิตใต้สำนึกเท่านั้นเอง สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ให้ไปแค่นี้หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมากหน่อยนะครับเป็นเรื่องของรูปภาพทีนี้ จินตนาการในระดับจิตใต้สำนึกเนี่ย คุณต้องจินตนาการฝึกนะครับถ้าคุณเรียนจริงๆเนี่ยคุณต้องฝึกจินตนาการของ ภาพซึ่งเราจะคุ้นอ่าจินตนาการภาพไปแล้วที่เราคุ้นเคยกันเนาะมีแบบที่คุ้นเคยกับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทีนี้ ในการสั่งจิตใต้สำนึก มันต้องฝึกจินตนาการช่องทางอื่นด้วยครับต้องฝึกจินตนาการเสียงจินตนาการรสชาติจินตนาการกลิ่นและจินตนาการสัมผัสด้วย ในการสั่งจิตใต้สำนึกในการสื่อสารเข้าไปในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีกระบวนการหลายกระบวนการซึ่งจริตแต่ละคนของพวกเราแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันบางคนเป็นคนที่บอกให้หลับตาเห็นภาพเนี่ย เขาจะเห็นชัดอ่ะเรามาเรามาฝึกกันตามง่ายๆเนาะบางคนบอกให้เห็นภาพเดี๋ยวบางคนก็จะเห็นชัด หลับตาปุ๊บนึกภาพออกบอกปุ๊บนึกออกเลยเห็นไหมแต่บางคนบอกว่าให้หลับตานึกภาพเขานึกไม่ออกก็มีเพราะว่าอะไรคุณทราบไหมเพราะว่าจริตแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงปั๊บเขาจะจินตนาการออกว่านี่คือเสียงของอะไรแต่บางคนก็แบบเอ๊ะเสียงอะไรไม่รู้เห็นไหมบางคนได้กลิ่นปั๊บเขาก็จะจินตนาการนึกถึงกลิ่นอะไรได้ไวมากบางคนก็ไม่รู้ นะเสียงเห็นไหมได้ยินแบบนี้กลิ่นแบบนี้ลิ้มรสแบบนี้หรือสัมผัสแบบนี้เขาจะจินตนาการ ได้แตกต่างกันไปและความถนัดของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปตามจินตนาการห้าช่องทางที่อาจารย์บอก เนาะตามจินตนาการแบบนี้ทีนี้มามาสำคัญกับการสั่งจิตใต้สำนึกอย่างไร เพราะว่าแต่ละคนครับมันมีจริตไม่เหมือนกันมันมีข้อมูลในจิตใต้สำนึกเนี่ยแตกต่างกันไปในเรื่องของจินตนาการ ถ้าเราเรียนกันเชิงลึกจริงๆแล้วเนี่ยเวลาการสั่งจิตใต้สำนึกเนี่ยก่อนที่เราจะสั่งจิตตนเองหรือจะสั่งจิตให้ผู้อื่นเนี่ยครับเราต้องรู้ว่าตัวเราหรือคนคนนั้นที่เราจะไปสั่งให้เขาเนี่ย เขาเนี่ย มีจริตด้านจินตนาการด้านไหนเด่นที่สุด ด้านไหนเด่นที่สุดเราจะเอาด้านนั้นล่ะครับมาทำการสั่งจิต ไม่ว่าจะเป็นกับตนเองหรือกับผู้อื่นเนี่ยครับมันถึงสำคัญเพราะว่า จิตใต้สำนึกของแต่ละคนเก็บข้อมูลไม่เท่ากันบางคนเก็บข้อมูลเรื่องเสียงมากกว่าภาพบางคนเก็บข้อมูลสัมผัสมากกว่าเสียงเห็นนะบางคนไม่ชอบสัมผัสบางคนไม่ชอบเสียงบางคนไม่ชอบกลิ่นเนี่ยครับหรือบางคนไม่เป็นคนที่ไม่ชอบดูอะไรเลยชอบหลับตาเคลิ้มเคลิ้มเห็นได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกระบวนการแบบนี้ครับการออกแบบการสั่งจิตที่ได้คุณภาพแบบ มากที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดเนี่ย ไม่ว่าจะให้กับตนเองหรือคนอื่นก็ตามเนี่ยมันต้องเข้าใจเรื่องจินตนาการห้าช่องทางนี้และก็มีสคริปต์ที่เหมาะสมกับจริตของคนคนนั้นหรือกับตัวเราเองก็ตามยกตัวอย่างเช่น อ่าอย่างตัวอาจารย์อาจารย์เนี่ยเวลาอาจารย์สั่งจิตตนเองอาจารย์จะมีความความภายในข้อมูลอาจารย์เป็นคนชอบเสียงนำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราสั่งตัวเองเนี่ยอาจารย์มักจะนึกถึงเสียงก่อนเห็นไหมอาจารย์จะสั่งด้วยการกระบวนการสคริปต์ด้วยด้วยอะไรครับ โปรแกรมจิตสั่งจิตด้วยมีสคริปต์เกี่ยวกับเรื่องเสียงมาก่อนแล้วก็พาไปที่ภาพครับ เห็นนะบางคนแบบแบบนี้แบบนี้แล้วมันจะได้ผลลัพธ์เร็วและมันจะได้เอ่อเขาเรียกว่าการสื่อสารจิตใต้สำนึกมันจะเร็วแล้วก็ได้รับข้อมูลที่เร็วกว่า ไม่ใช่เออะไรก็ภาพเออะไรก็หลับตาเห็นภาพเออะไรหลับตาเห็นภาพอย่างเดียวซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไรแต่เพียงแต่ว่าจริตบางคน เขาไม่เห็นภาพเนาะจริตบางคนเขาชอบกลิ่น บางคนก็ไม่ชอบกลิ่นก็มีอย่างที่อาจารย์เคยอธิบายเมื่อตอนต้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจินตนาการเนี่ยมันจึงสำคัญในการสั่งจิตให้ได้ผลครับ ถ้าคุณเข้าใจอย่างที่อาจารย์บอกหมายถึงว่าคุณก็ต้องเรียนรู้ตัวคุณเองด้วยว่าจริตคุณจริงๆแล้วรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยจินตนาการอันไหนของคุณโดดเด่นที่สุดคุณต้องเอาเทคนิคอันนั้นแหละครับมาเป็นเทคนิคในการสั่งจิตของคุณแล้วคุณก็ถ้าคุณเป็นนักบำบัดนักสั่งจิตคุณก็ต้องเข้าใจว่า คนที่คุณจะทำให้เขาเนี่ยจริตของเขาอันไหนเด่นสุดในการสั่ง มันจึงหมายความว่าสคริปต์ทุกสคริปต์มันไม่สามารถถ้าเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสคริปต์ทุกสคริปต์มันไม่สามารถใช้รวมกันหมดได้ เอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สคริปต์หนึ่งสคริปต์อาจจะเป็นเรื่องราวเรื่องเดียวกันนะครับแต่มันอาจจะต้องเปลี่ยน คำพูดเปลี่ยนประโยคให้เหมาะสมกับบุคคลคนนั้น แม้ว่าเป้าหมายเหมือนกันก็ตามเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจินตนาการรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มันไม่เท่ากัน เนี่ยนะแต่ถ้าเกิดเราจะเอาภาพรวมใหญ่ มันไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าผลลัพธ์มันก็จะขึ้น มากน้อยไม่เท่ากันระยะเวลาช้าเร็วไม่เท่ากันเพราะว่าการ รับข้อมูลในระดับจิตใต้สำนึกมันแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดต้องการผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องเจาะจงรายบุคคลแล้วก็มันต้องเข้าใจจินตนาการของแต่ละบุคคลว่าเขามีจริตด้านไหนโดดเด่นที่สุด ซึ่งโดยปกติแล้วจินตนาการเนี่ยเวลาเราจะสั่งจิตตนเองหรือไม่จะหรือไม่สั่งจิตให้คนอื่นก็ตามเนี่ยในระดับนักสั่งจิตเนี่ย เราก็จะคัดมาประมาณสอง สองจินตนาการที่โดดเด่นที่สุดในห้าเพื่อนำมาสั่ง นะอย่างอาจารย์ก็จะเป็นเสียงแล้วก็ใบภาพไม่ใช่ภาพไปเสียงด้วยนะตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์รู้ตัวเองว่าต้องสั่งเริ่มจากเสียงแล้วก็ไปภาพ มันจะได้ผลลัพธ์ดีมาก แต่ภาพมาเสียงได้ไหมได้อ่าเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการปรับนะครับในการเข้าไปสู่กระบวนการของจินตนาการนั่นเอง แต่ถ้าเอามาเอาเรื่องของสัมผัสมานำให้อาจารย์ก่อนมาจับตัวอาจารย์แล้วนู่นนี่นั่นเนี่ยอาจารย์จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะหรือเอ่อนำด้วยการให้ก่อนจะสั่งจิตก็ให้ดื่มนู่นจิบนู่นก่อนอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ไม่เอาลิ้มรสเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเรา ถ้าต้องการสั่งจิตใต้สำนึกให้ได้ผลจินตนาการสำคัญมากเหมือนกับที่เราได้ยินคำคมว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่ที่นี่คือจินตนาการสำคัญกับการสั่งจิตใต้สำนึกในห้าช่องทางเนาะก็ มีเวลาก็ลองกลับไปเช็คตัวเองดู ว่าตัวคุณเนี่ย จริตของคุณเนี่ยของพวกเราทุกคนเนี่ยครับจินตนาการที่โดดเด่นที่สุดมันเป็นช่องทางไหนนั่นแหละครับมันจะทำให้คุณสั่งจิตได้ผลเร็วกว่า จินตนาการภาพรวมใหญ่ ที่ทุกครั้งก็ให้อยู่ที่การหลับตาแล้วก็ไปที่ภาพเนาะซึ่งปกติแล้วภาพมันจะโดดเด่นอยู่แล้วตามหลักของของของการ ทดสอบเนาะภาพจะเป็นสิ่งที่คนสามารถจดจำได้ง่ายกว่าอย่างอื่นแต่ไม่ใช่สำหรับทุกคนเสมอไปนะครับก็เลยฝากไว้ว่านี่คือความสำคัญของการให้ความสำคัญเกี่ยวกับจินตนาการกับการสั่งจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคนเลยเนาะก็หวังว่าเป็นองค์ความรู้ดีๆที่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มีความละเอียดอ่อนในการสั่งจิตใต้สำนึก ถ้าต้องการสั่งจิตใต้สำนึกให้ได้ผลลัพธ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ควรใส่ใจรายละเอียดแบบนี้ที่อาจารย์ส่งให้ทุกครั้งในคลิปของอาจารย์เนาะและเราพบกันคราวหน้าในองค์ความรู้เกร็ดความรู้ดีๆที่ทำให้เราพัฒนาศักยภาพชีวิตในระดับจิตใต้สำนึกของพวกเราทีเดียว แล้วพบกันคราวหน้าวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ